เป็นบวกห้าบวกหกล่าสุดเมื่อวานบวกสิบสามบวกสิบเจ็ดบวก เก้าเนี่ยจะประกาศคุมไปในทุกกิจกรรมหรือในทุกพื้นที่แล้วก็ทำให้ผู้ผู้ว่าอยุธยาไลน์มาบอกว่าอ่างทองไปทำงานเนี่ยประมาณ หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น คนนะครับและโดยภาพรวมของจังหวัดอ่างทองเอ่อ มินิแฟร์ทางฮอนด้าก็เข้ามาคุยนะผมก็บอกว่าเขาก็เอาเด็ก paper มาเอามาตรการอะไรมาให้ดู
ผมถือว่าต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ ที่ท่านเข้าใจในปัญหาแล้วก็ มีวิสัยทัศน์ในการที่จะมุ่งที่จะแก้ไขเพื่อจังหวัดอ่างทอง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสมา ทำความรู้จักแล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกันในมาตรการที่พวกเราจะมาช่วยกันแก้ไขนะครับในส่วน
ชื่อสานิตเกศสุวรรณนะครับเป็น ประธานภาคกลางตอนบนหกจังหวัดนะครับและเป็น ประธานสภาจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับท่านครับยินดี
ท่านอาจารย์หน่อยเนี่ยท่านอาจารย์สุรชัยนะครับ นะครับ
จังหวัดลพบุรีเราก็ ก็ก็ถือว่าอยู่ระดับใกล้เคียงกับอ่างทองเมื่อวานก็สิบสองคน ครับ
ผมนายพิทักษ์เสงหอมครับเป็นเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทแทนท่านประธานเนื่องจากวันนี้จังหวัดมีการประชุมประจำเดือนจังหวัดของชัยนาทนะครับ
อดีตประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีฮะก็ จะได้มีข้อมูลทางลพบุรีมามามา
ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรมประสานงานบุคคลอยุธยา
เป็นเลขาการสภาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พี่คุณสุขครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะผมพูนสุขสุวรรณีนะครับก็เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรม
ที่การของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีครับ
ครับ
เป็นเลขาจังหวัดอ่างทองค่ะ
ปัญญายุพงศ์มาแทนพี่อเนก
ครับขออนุญาตครับท่านพอดีท่านจะเป็นว่าที่ประธานคนถัดไป
อ๋อ เปิดตัวเลย เปิดตัวเลย
ช่วยงานผู้ว่าอ่างทองนะต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้บริหารทาง สภาอุตสาหกรรมนะครับ โดยวันนี้ท่านอภิชิตท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ดีท่านประธานสภาคณะกรรมการโรคติดต่อก็เลยกันหารือกันว่าจะมีการ ห้ามสักนิดหนึ่งในเรื่องของกิจกรรมสามกิจกรรมหลักใหญ่ในตอนที่ประกาศเมื่อวานก็มีบริษัท Honda มินิแบร์มาพูดคุยเขาก็ได้นำมาตรการของเขามาพูดคุยให้ฟังว่าโรงงานเขาผมก็ได้บอกเขาเลยว่าอันนี้อาจจะต้องยกเว้นหรืออาจจะนี้อาจจะผ่อนผันอาจจะคุยกันเป็นระยะเป็นช่วงๆเราจะอ่างทองจะได้มีข้อมูลนะครับว่าในอ่างทองเนี่ยทุกวันนะครับแต่แต่ละโรงงานเนี่ยมาตรการมาตรฐานอาจจะต่างกันบางโรงงานมาตรฐานดีก็ดีไปแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ดีแต่สุดท้ายก็ไปลงปลายทางลงรถปุ๊บ
การการจัดการในโรงงานนะครับที่ที่เป็นไปตามมาตรฐานช่วยป้องกันควบคุมโรคหรือไม่นะครับการ เกินด้วยนะครับ ในคลัสเตอร์แรงงานเนี่ยผมมองว่าส่วนโรงงานดูมาตรฐานการจัดการในโรงงานว่ามันเป็นไปโดยนะครับโรงงานต้องช่วยดูนิดว่าการจัด คืออย่างนี้ครับผมเรียนใช่ว่า ในในแหล่งชุมชนหรือคนที่หมู่มากมารวม
วันนี้ เกิดความสบายใจนะครับว่าพวกเราสภาอุตสาหกรรมจริงๆคนอ่างทองนี่ก็จริงๆก็เหมือนกับพวกเรานะเราก็ แน่ ดู
เคลื่อนย้ายมีเป็นหมื่นเลย นะครับ ได้ช่วยๆกัน นะฮะ ในฐานะเจ้าบ้านขอขอบคุณครับ ต่อไป การทำทางภาคธุรกิจกับทางภาคราชการเนี่ยบางครั้งเนี่ยแต่ละแต่ละพื้นที่เนี่ยโรงงานตั้งอยู่ครับ
ที่เป็นคนใกล้ชิดในบ้านจะต้องทำยังไงเออแล้วคราวนี้วันนี้ท่านบอกว่าต้องมีการซ้อมนี่เออ
สถานการณ์โควิดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็คงจะไม่เกี่ยวข้องเฉพาะอ่างทองอย่างเดียวทางภาคธุรกิจเนี่ยหลายๆจังหวัดที่เกี่ยวข้องเนื่องจากว่ามีคนของจังหวัดอ่างทองไปเป็นแรงงานก็ดีในเรื่องของทั้งแรงงานในการผลิตในเรื่องของการบริหารต่างๆเนี่ยวันนี้เราก็ได้ขอความร่วมมือนะครับทั้งภาคเอกชนคือทางสภาอุตสาหกรรมทั้ง แปดเก้า จังหวัดนะครับ รอบๆข้างเราก็ได้เชิญมาหารือกันมารับฟังข้อมูลว่าเอ๊ะแต่ละจังหวัดเนี่ยในภาคผู้ประกอบการโรงงานเนี่ยเขามีมาตรการในเรื่องของโควิดอย่างไรบ้างในเรื่องของการขนส่งก็ดีเรื่องของการปฏิบัติในโรงงานก็ดีเนี่ยเพื่อให้ได้ทราบข้อมูลได้เป็นประโยชน์ในการที่จะออกมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องในการเมื่อเกิดสถานการณ์แล้วเนี่ยจังหวัดอ่างทองเราจะต้องประกาศห้าม งดเว้นอะไรบ้างหรือตรงไหนที่มีมาตรการที่ดีแล้วจะไม่ต้องไปเข้มงวดมากนะครับอันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันทั้งเก้าจังหวัดวันนี้ครับ
ครับแล้วบทเอ่อผลสรุปนี่คือยังไงยังไงบ้างครับ
ครับก็โดยสรุปเนี่ยเท่าที่รับฟังนะครับทุกจังหวัดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดอยุธยาที่อยู่ใกล้กับเราเนี่ยมีแรงงานของเราเนี่ยไปประมาณ สองหมื่น คนต่อวันเนี่ยเขาก็มีมาตรการในโรงงานเป็นอย่างดีแต่เราก็เน้นย้ำนะครับเนื่องจากความเป็นห่วงว่าในเรื่องของการเดินทางการรับส่งเนี่ยรถบัสที่เข้าออกเนี่ยก็ต้องมีมาตรการ การดูแลผู้ที่เดินทางเป็นอย่างดีกำชับในเรื่องของการใส่หน้ากากเว้นระยะห่างไม่มีการพูดคุยหรือว่าการถอดหน้ากากหรือว่าการทานอาหารบนรถซึ่งอาจจะเป็นจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งที่อาจจะเกิดได้ในโรงงานมีมาตรการดีแล้วแต่ว่านอกโรงงานก็ต้องมีด้วยนอกจากนั้นทางคุณหมอนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็เน้นย้ำในเรื่องของชุมชนในแต่ละพื้นที่ด้วยว่าต้องต้องดูแลประกอบกันทั้งสามส่วนนะครับ
ก็ เป็นได้แนวทางที่ดีนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะมา ทำงานร่วมกันได้ซึ่งในภาคอุตสาหกรรมนะครับก็มีความเป็นห่วงอยู่ว่าในในการที่เรามีการเคลื่อนย้ายแรงงานของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมาเนี่ยจากระหว่างจังหวัดเนี่ยอ่างทองกับอยุธยาหรืออ่างทองไปที่ลพบุรีเนี่ยนะครับ ก็ หาความร่วมมือร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า ในในภาค ในภาคเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ การบริหารสถานการณ์ภายใต้วิกฤตขณะนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เรามองในเรื่องของสาธารณสุขอย่างเดียว นะครับยังต้องมองในเรื่องของภาคเศรษฐกิจซึ่งจะสามารถทำอย่างไรให้เกิดความ ไปด้วยกันได้และสามารถร่วมมือกันได้นะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอุตสาหกรรม เหลือเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายของภาคเศรษฐกิจประเทศไทยละเพราะฉะนั้นจะต้องทำอย่างไรให้ให้เรียกว่าสามารถ ในแรงงานในภาคอุตสาหกรรมนะ ทำงานกันได้ด้วยดีแล้วก็ปราศจากโควิดครับ